จักรยาน
자전거,
มอเตอร์ไซค์
오토바이,
สกูตเตอร์
스쿠터,
รถยนต์
자동차,
รถยนต์ไฟฟ้า
전기 자동차,
แท็กซี่
택시,
ตุ๊กตุ๊ก
툭툭,
รถเมล์
버스,
รถบรรทุก
트럭,
รถไฟ
기차,
รถไฟฟ้า
전철,
รถไฟฟ้าใต้ดิน
지하철,
เรือ
배,
เรือยอชต์
요트,
เครื่องบิน
비행기.